สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์Ragnarok นะครับเวอร์ชัน5.0 นะครับเซิร์ฟเวอร์ Gloin นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการหาเงินสำหรับผู้เล่นนะครับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ มันจะมีวิธีการหาเงินที่ค่อนข้าง ใช้คำว่าค่อนข้างคลาสสิกนะครับ ก็คือง่ายๆมากเลยนะครับสำหรับอาชีพอโคนะครับอาชีพพระนะครับก็คือการขายวาร์ปนั่นเองนะครับขายวาร์ปนะครับเป็นอาชีพเป็นวิธีการหาเงินที่ ต้นทุนค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็หาเงินได้ค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเซิร์ฟที่ค่อนข้างเซิร์ฟที่เพิ่งจะเริ่มใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับก็ อาชีพการขายวาร์ปก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่ หาเงินได้ดีนะครับ ก็คือเริ่มต้นง่ายๆเลยของเรานะครับก็จะต้องการขายวาร์ปต้องเป็นอาชีพอโคเท่านั้นนะครับ สายอาชีพอโคนะครับสายอาชีพอโคก็คือเริ่มจากอโคหรือว่าจะเป็น Priest หรือว่า Monk ก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับผ่านไปแล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือเรามาดูที่ skill นะครับ สำหรับ skill นะครับในการขายวาร์ปแน่นอนเราจำเป็นต้องมี skill นี้นะครับ skill วาร์ปนะครับ Warp Portal เนี่ยนะครับ ก็ เป็น skill ที่เราสามารถ วาร์ปไปในจุด ต่างๆในเกมได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ skill นี้ก็จะวาร์ปไปได้ตามเมืองหรือตาม map ต่างๆนะครับซึ่งเป็น Open Map นะครับเป็น map ทั่วไปซึ่งไม่ใช่ใน dungeon นะครับใน dungeon ก็ส่วนใหญ่จะถูกปิดเอาไว้นะครับจะต้องเดินขึ้นไป แต่ว่าตามเมืองต่างๆนะครับสามารถใช้ skill นี้นะครับในการวาร์ป ไปได้เลยนะครับ โดย skill นี้สามารถอัพได้ทั้งหมด4เลเวลนะครับ4เลเวล นะครับทางผ่านของมันนะครับก็คือต้องอัพตัวนี้นะครับ Watch เนี่ยนะครับซึ่งเป็น skill สำหรับการตรวจหา สำหรับพวก monster หรือว่าคนที่มุดหรือว่าหลบอยู่นะครับ อัพอันนี้เลเวล1นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ต้องอัพก็คือ Teleport 2นะครับหลังจากอัพ Teleport 2ปุ๊บเราก็จะมาอัพ skill นี้นะครับตัว Warp Portal เนี่ยนะครับก็คือ แล้วแต่นะครับว่าใครจะอัพเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิด คนที่ตั้งใจจะปั้นตัวอโคมาเพื่อขายวาร์ปนะครับก็อัพ4ไปเลยก็ได้ครับ การอัพ4เลเวลนะครับก็จะทำให้เราสามารถวาร์ปได้4จุดนะครับ ก็คือเราจะวาร์ปไปที่จุด save ของเรานะครับได้1จุดแล้วก็จุดอื่นๆนะครับ อีก3จุดเช่นเมืองนะครับเมืองก็สามารถวาร์ปไปได้3เมืองหรือว่าอาจจะเป็นจุดเก็บเลเวลต่างๆนะครับ โอเคตามในคลิปวิดีโอนี้ก็คือผม เล่นอาชีพอโคนะครับแล้วก็อัพ skill วาร์ปครบ4เลเวลแล้วนะครับ พอครบ4เลเวลปุ๊บเราทำยังไงต่อ นะครับ เราก็จะต้องนะครับไป save จุดวาร์ปจุดต่างๆนะครับจุดวาร์ปจุดต่างๆซึ่งแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ มีจุดวาร์ปที่นิยมอาจจะไม่ค่อยจะต่างกันนะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆอย่างนี้ก็จะเป็น Gasthem นะครับ Gasthem อาจจะเป็นจุดหลักๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะซื้อวาร์ปไป นะครับ ซื้อไปดีกว่านะครับ อ๋อโอเค อันนี้เขาคนเดียวนะครับเขาไปที่เดียว โอเค 1,500 จ่ายไปไม่เป็นไรนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเขาวาร์ปให้นะครับ ก็เราก็รับฝากห้องไว้แป๊บหนึ่งนะครับเขาจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ เรียบร้อยเราก็ไปนะครับ ปึ๊บ พอมาถึงปุ๊บคราวนี้นะครับนี่คือจุดวาร์ปจุดแรกนะครับเราก็ทำการ จดจำจุดวาร์ปไว้นะครับวิธีการจดจำจุดวาร์ปก็คือง่ายๆก็คือ /memo นะครับ memo บันทึกเป็นจุดวาร์ปนะครับ พอกดอย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถ recheck ได้นะครับปุ๊บก็โดยการกด skill วาร์ปนะครับแล้วก็ เช็คแบบนี้นะครับ ก็คือจุดแรกนะครับของเราก็เป็น Morlock Town นะครับก็คือจุด save นะครับแล้วก็จุดที่2ก็คือ Gasthem นะครับโอเคเราได้ จุดวาร์ปจุดแรกมาละนะครับ เรากลับนะครับเรากลับก่อน จริงๆใช้อันนี้ก็ได้นะ ใช้ teleport ก็ได้ นะครับ teleport เวล2ก็สามารถกลับจุด save ได้นะครับ โอเคเราได้จุดแรกมาละต่อไปนะครับ เราก็ จะไปจุดที่2นะครับจุดที่2ที่ผมจะ save ก็คือ ดอกนะครับดอก เป็นที่สำหรับเก็บเลเวลของพวกสายยิงเนาะพวก mage หรือว่าพวก archer นะครับ อยู่หรือเปล่า โอเค 1,500 โอเค ถูกต้อง บอกไม่ทัน โอเค ไม่เป็นไร นะครับ เข้ามาละ โอเค เราก็ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก map หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะ ได้รับ อุ้ย เดี๋ยว warp <laughs> เดี๋ยวโดด เดี๋ยวนะ ผมหาที่ save ดีๆก่อน คือ เวลาเราจะบันทึกจุด save นะครับ ก่อนที่เราจะ บันทึกจุด save เนาะ เราอยู่ใน map แล้วแต่เราก็ควรจะหาจุดปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้าเรานะครับ เพื่อที่ว่าเขามาแล้วไม่ใช่ว่า warp มาปุ๊บเขาตายเงี้ยครับ มันก็ไม่ควรเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราหาจุด save ที่ ดูแล้วค่อนข้างปลอดภัยนะครับ โอเค นะครับ save จุด save ที่2นะครับ เหมือนเดิมพอ save ปุ๊บเราก็ recheck นะครับ อันแรกคือมอลล็อกนะคือจุด save ของเรานะครับ อันที่2เอลเมส เนี่ยครับ ก็คือเป็น map ดอกไม้นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือก๊าซเฮมนะครับ เรายกเลิกไปก่อน โอเค ทีนี้เราก็กลับไปที่ จุด save ของเรานะครับ เราได้มา2ที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเลือกที่ที่3นะครับ ที่ที่3ที่ผมคิดว่าน่าจะขายวาร์ปได้ดีนะครับ ผมคิดว่าออกน่าจะขายได้ดี นะครับ โอเค มา งั้นผมจะซื้อวาร์ปไปออก นะครับ เพราะว่าออกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งอาชีพที่ไปเก็บใน dungeon ออกนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมี map ด้านซ้ายของออกนะครับ ก็จะมี ไฮออกนะครับ ซึ่งพวกปาร์ตี้ที่เป็นเลเวลเริ่มต้นนะครับของคลาส2เลเวลประมาณสัก 70 อะไรเงี้ยครับ ก็ชอบมาเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมยืนหาที่ยืนแบบแอบๆนิดนึง นะครับ แล้วก็ save ได้3ที่แล้วนะครับ recheck เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคเป็นมอล็อกนะครับ แล้วก็ อ๋ออันนี้คืออันล่าสุดนะครับก็คือออกนะครับ ชื่อกิฟเฟนฟิลนะครับอันนี้เป็นที่ดอกนะครับแล้วก็ กัสเฮมนะครับก็ได้3ที่แล้วนะครับรวมอีกจุดหนึ่งก็คือมอล็อกนะครับก็เป็น4ที่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราได้4ที่แล้ว ก็คือ3จุดที่เราไป save วาร์ปไว้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุด save ของเราเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดเราสามารถขายวาร์ปได้สูงสุดคือ4ที่นะครับสมมุติว่าถ้าผม วาร์ปไปที่เมืองพอนเทล่าอย่างเงี้ยแล้วก็ไป save ไว้แล้วผมวาร์ปกลับมาที่มอลล็อกเราก็สามารถขายวาร์ปได้ถึง4จุดเลย นะครับ โอเคต่อไปตอนนี้เดี๋ยวผมจะขายวาร์ปให้ดูนะครับก็คือเมื่อกี้เรา save มา3จุดแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราต้องมีในการเปิดวาร์ปนะครับก็คือต้องมีBlue Gem นะครับ Blue Gem เดี๋ยวผมจะหาซื้อเอาแถวนี้แหละ Blue Gem อันนี้นะครับ499โอเคไม่เป็นไรผมซื้อมา2อันก่อน นะครับ โอเค เรียบร้อยทีนี้เราก็ มานั่งขายวาร์ปกัน นะครับ เมื่อกี้มีการ์ดมีดอก แล้วก็มี ออกนะครับออก 1.5K โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มารอนะครับ ก็ ในการขายวาร์ปนะครับก็มารยาทที่ดีนะครับ ถ้าเกิดราคาตลาด อย่างอันนี้ครับก็จะเห็นว่าทุกคนขาย 1.5K กันหมดนะครับ ก็ เราก็ควรจะขาย 1.5K เหมือนกันนะครับไม่ควรตัดราคากัน นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ รอนะครับรอลูกค้า เพราะว่าตอนนี้คนขายก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดขายกันราคานี้นะครับ แล้วก็คนขายเยอะแบบนี้ เดี๋ยวสักพัก จะมีคนตัดราคานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตามกลไกตลาดนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ทำดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดมาประมาณโดยประมาณนะครับ น่าจะอาทิตย์กว่าๆครับ ก็ ถือว่ายังคึกคักนะครับ แล้วก็ ยังมีคนผู้เล่นใหม่นะครับ เข้าให้ความสนใจเข้ามา เป็นจำนวนมาก นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ 5.0 นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ชื่นชอบนะครับเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Classic นะครับ ก็มาทดลองกันได้นะครับ โดยปกติแล้ว บางทีคนที่ขายวาร์ปเนี่ย มักจะเปิดจอหนึ่งขายวาร์ปแล้วก็สลับ อาจจะอีกจอเล่นตัวอื่น นะครับ แล้วก็พอมีคนมาเคาะห้องปุ๊บก็ค่อยสลับมาขายวาร์ปนะครับ เพราะว่าบางทีนั่งรอเนี่ยมันก็นานนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับก็ยังไม่มีคนมานะครับ โอเคนะครับ มีคนมาซื้อวาร์ปแล้ว นะครับ ก็ง่ายๆเนาะคุยกันแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะเดลตังมานะครับ เราตั้งไว้ 1.5K นะครับ ทีนี้เราก็กาทิ้ง โอเค <laughs> เขาไม่ฝากห้องให้ นะครับ เมื่อกี้ดอกเนาะเราก็ โอเคเราก็เปิดวาร์ปให้ ไปละนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้เราซื้อบลูมา 499 นะครับ แล้วก็เปิดวาร์ปไป 1,500 ก็ได้กำไรมา 1K นะครับ 1K ก็นะครับวิธีการหาเงินง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ คนเยอะๆหน่อยช่วงเย็นช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ยครับ ก็จะ คนขายก็จะเยอะคนซื้อก็จะเยอะนะครับ ก็วัดดวงกันเอานะครับ ก็เป็น วิธีการหาเงินวิธีหนึ่งนะครับของRagnarok นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับ 5.0 นะครับเซิร์ฟเวอร์ Gloin นะครับ ก็ยังไงเข้ามาทดลองกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ